เยี่ยมมากเลยนะคะ บางคนก็คือโอ้โหมาครบห้าข้อเพราะฉะนั้นค่ะ เรามีตัวช่วยนะคะ ไม่ปล่อยให้คุณเคว้งคว้างเปล่าเปลี่ยวเดียวดายแน่นอนนะคะ ในเรื่องของโรคอ้วนนั่นเองนะคะ ก็เปิดตัวผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ นี่เลยนี่ ช่วงนี้บอกเลยนะเป็นอะไรที่แบบว่าคือน้องมาแรงนะคะ เราก็ต้องพูดกันแบบ เจ็ด วัน everyday ชิงกระเบลเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะคือเป็นผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์สำหรับคนมีปัญหาในเรื่องของโรคอ้วนนะคะ หลายคนก็บอกว่าน้องเอแล้วแบบว่ามีการบำบัดตามโภชนาการนู่นนี่ไหมนะคะ วันนี้น้องเอขอแบบว่าขอข้ามไปเลย เพราะว่าคนที่เข้ามาฟังคลิปน้องเอเนี่ยบางคนนะทำไม่ได้ <laughs> น้องเอเคยบอกหลายรอบแล้วนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยไม่ต้องกินตัวนี้ก็ได้นะ ไม่ต้องกินผลิตภัณฑ์เสริมอาหารก็ได้นะ แต่ว่าอะไรคะ คุณจะต้องทำให้ได้ อุ้ยนอนให้เพียงพอพักผ่อนให้ดีกินอาหารให้ครบห้าหมู่ กินผักผลไม้ใช่ไหมคะ คือ ทุกสิ่งทุกอย่างที่พูดมาเนี่ย ถ้าทำได้อะทำไปนานแล้วนะคะ ถ้าทำได้นะทำไปนานแล้ว ก็เลยบอกเลยว่า เออ โอเค สรุปแล้วนะคะทำไม่ได้นะคะ ช่วยเอาตัวช่วยเนี่ย ช่วยเอาตัวช่วยเนี่ย มาให้พี่หน่อยได้ไหมนะคะ ก็มีคนบอกน้องเอว่าเปิดตัวช่วยมาเลย อ่ะนั้นก็จัดไปเลยตัวนี้นะคะ เป็นโปรตีนจากถั่วเหลืองผสมถั่วลันเตานะคะ ไม่มีกลูเตน ไม่มีแลคโตส ไม่มีน้ำตาลนะคะ ที่สำคัญไม่มีไขมันทรานส์นะคะ สามารถรับประทานได้ คือเรียกว่าตอบโจทย์คนรักสุขภาพที่ไม่มีเวลา แล้วก็อยากดูแลสุขภาพ แล้วก็คือแบบเฮ้ย เรารู้สึกว่าวันนี้เราไม่ไหวจะเคลียร์อ่อนเพลียไม่อยากจะเซด คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำมาเราทำไม่ได้ ทำอาหารกินเองไม่เป็น เดินไปซื้อกับข้าวนอกบ้าน มันก็เป็นกับข้าวที่แบบทั้งทอดทั้งมันทั้งผัดทั้งแซ่บทั้งเค็ม คือมันตอบโจทย์ไม่ได้ค่ะ เอาง่ายๆเลย <laughs> นะคะ ขอตัวช่วยดีกว่านะคะ ถูกต้องเลยนะคะ จัดไปเลยค่ะพี่เจมส์ จะรออะไรล่ะคะ พรีเซนเตอร์สุดหล่อของเรานี่เลย จัดตัวนี้เลยนะคะ โปรตีนไอโซพอดของเราช่วยได้นะคะ ขอตัวช่วยเลยดีกว่า ถูกต้องค่ะวันนี้นะคะ ทำไม่ได้มันยาก เออจริงนะคะ ใครที่ทำได้คุณเก่งมาก สุดยอดมาก ก็คือทำต่อไปนะคะ ส่วนตัวน้องเอ๋ก็เป็นคนหนึ่งที่ทำไม่ได้จริงๆ <laughs> เรียกว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยมีวินัยนะคะ เลือกอาหารไม่ค่อยเป็นด้วย ใช่ค่ะ แล้วมันก็ค่อนข้างจะยุ่งยาก แล้วเราทำอาหารไม่ค่อยอร่อยนะ คือแบบว่ามันก็พอกินได้ แต่มันไม่อร่อย กินหลายๆวันก็เบื่อนะคะ แต่ตัวนี้ค่ะเป็นผลิตภัณฑ์ที่กินทุกวัน กินอย่างไรก็ไม่เบื่อนะคะ ดิฉันก็งงมาก ปกติดิฉันก็เป็นคนหนึ่งที่แบบว่าค่อนข้างจะเบื่อง่าย คือถ้ากินอะไรที่มันจำเจหรือซ้ำซากกันเนี่ย แล้วไม่อร่อยอ่ะ เราจะรู้สึกว่าเป็นไงคะ คือเราก็กินได้แหละวันสองวัน พอวันที่สามวันที่สี่วันที่ห้าเนี่ย เราก็จะรู้สึกแล้วว่า เราไม่อยากกินเลย <laughs> เรากินไม่ได้ถูกต้องไหมคะเออพอเรารับประทานไม่ได้เราก็รู้สึกว่าไม่อร่อยพอเราไม่อร่อยแล้วเนี่ยเราก็ไม่อยากลดน้ำหนักแต่ตัวนี้ค่ะตอบโจทย์มากนะคะสำหรับคนที่อยากลดน้ำหนักแล้วก็มีตัวช่วยนะคะวันนี้บอกเลยนะคะผลิตภัณฑ์ของเรานะคะได้รับการรับรองมาตรฐานนะคะมีฮาลาลมีสคบมีอย.เรียบร้อยนะคะผลิตภัณฑ์เนี่ยคือตอบโจทย์ทุกคนโดยเฉพาะคนที่อยากลดน้ำหนัก อยากดูแลสุขภาพไม่อยากเป็นโรคอ้วนไม่อยากเป็นโรคความดันเบาหวานเกาไขมันไตรกลีเซอไรด์นะไม่อยากเป็นโรคนอนไม่หลับกระสับกระส่ายบางคนนะคะคือที่อ้วนเพราะว่าอะไรคะอ้วนเพราะว่านอนน้อยนะคะคือนอนเยอะก็ไม่ได้นอนน้อยก็ไม่ได้นะอ่ะเดี๋ยวจะบอกว่าอุ้ยงั้นเราก็นอนเยอะๆนอนเยอะๆก็อ้วนค่ะนอนน้อยๆก็อ้วนค่ะคือต้องนอนอะไรคะนอนพอดีซึ่งเจ้าตัวโปรตีนเนี่ยค่ะเป็นสิ่งที่สำคัญมากจะบอกว่าข้อที่อันตรายที่สุดเลยนะหลายคนคิดว่าการกินไขมันการกินของทอดของมันการกินแป้งเนี่ยจะทำให้เราอ้วนแต่จริงๆแล้วนะคะเป็นส่วนประกอบส่วนหนึ่งเพราะว่าแป้งน้ำตาลไขมันพวกนี้มันสามารถสลายออกไปได้แต่ถ้าเรานอนน้อยนะคะนี่คือเหตุผลที่ทำให้เราอ้วนลงพุง หลายคนคิดว่าเออเราก็ไม่ได้กินอะไรนี่เออเราก็แบบว่าไม่ได้ทานอะไรเยอะแยะแต่เรานอนน้อยนอนไม่เพียงพอนะพักผ่อนไม่ตรงเวลาทำให้เราเป็นโรคอ้วนลงพุงต่อให้คุณจะอดอาหารก็แล้วต่อให้คุณจะลดน้ำหนักก็แล้วต่อให้คุณจะออกกำลังกายก็แล้วต่อให้คุณจะไปดูดไขมันทำอะไรก็ตามนะคะสุดท้ายคุณจะกลับมา yoyo effect หรือว่าอ้วนกว่าเดิมนั่นเองนะคะแต่วันนี้ค่ะโปรตีนค่ะจะตอบโจทย์ในเรื่องของคนที่นอนน้อย นอนไม่พอพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะแล้วมันประจวบเหมาะกับโรคอ้วนเลยโดยที่หลายคนไม่ทราบนะคะแล้วไปคิดว่าเฮ้ยการอดอาหารทำให้เราผอมการออกกำลังกายทำให้เราผอมการที่เราทำอาหารคลีนกินทำให้เราผอมสุดท้ายตอนกลางคืนนอนตีสองนะคะบอกเลยนะคะไม่ผอมค่ะสิ่งที่คุณทำมาทั้งหมดเท่ากับศูนย์นะคะเท่ากับศูนย์เลยแต่ตัวนี้ค่ะโอ้โหคือเหมาะมากสำหรับคนที่แบบว่านอนไม่หลับนะอ่าในกรณีที่แบบว่ามันเป็นต้นเหตุของโรคอ้วนเลยนะมันเป็นต้นเหตุของคนที่น้ำหนักเกินเพราะอะไรคะถ้าเกิดคุณนอนน้อยพักผ่อนไม่เพียงพอร่างกายของคุณมันจะมีฮอร์โมนหลายตัวมากที่ไม่สามารถผลิตและซ่อมแซมเซลล์ส่วนที่สึกหรอซึ่งอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะสำหรับคนที่นอนน้อยเนี่ยมันจะไม่สามารถผลิตฮอร์โมนที่ช่วยในกระบวนการของการย่อยเผาผลาญแล้วก็ระบบขับถ่ายทั้งหมดจะเสียหมดเลยค่ะ <laughs> พอระบบย่อยระบบเผาผลาญระบบขับถ่ายของเราเสีย <coughs> เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นเราก็เป็นคนอ้วนโดยสมบูรณ์แบบนะคะโดยที่เราไม่ได้กินของทอดของมันด้วยบางคนมีพุงแต่ไม่ได้กินอะไรเลยนะคะเคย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 เป็นแบบนั้นไหมนี่เลยค่ะตัวนี้จะตอบโจทย์มากเพราะอะไรคะเพราะคนที่นอนไม่หลับนะคะจะบอกว่าฮอร์โมนจากถั่วเหลืองผสมถั่วลันเตาเนี่ยจะช่วยให้คุณนอนหลับพักผ่อนได้เพียงพอเมื่อคุณนอนหลับดี นอนหลับถูกวิธี นอนหลับลึก นอนหลับในปริมาณที่พอดีพอเหมาะไม่มากจนเกินไป แล้วก็ไม่น้อยจนเกินไป ก็จะทำให้ระบบการเผาผลาญของคุณเนี่ยมันกลับมาดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ระบบการเผาผลาญคุณมันกลับมาดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ เหมือนเอาง่ายๆเลยตอนเด็กๆเนี่ยผิวเราสวย พอเราอายุเยอะขึ้นเป็นไงผิวเราเหี่ยว นั่นเหมือนกันเลยค่ะ ระบบการเผาผลาญเหมือนกับผิวพรรณของเราเลยนะคะ คือตอนที่เราอายุน้อยๆเนี่ยเผาดีมาก เรากินเท่าไหร่หรือต่อให้เราจะกินเยอะแค่ไหนอะเราก็ไม่อ้วน พอเราอายุสักสามสิบไม่ต้องสี่สิบห้าสิบหกสิบนะสามสิบคุณ <laughs> ไม่เผาแล้วค่ะนะคะ ตัวน้องเอ๋เองเนี่ยรู้สึกเลยว่าหลังๆมาเนี่ยกินน้อยมาก คือแทบจะแบบแทบจะน้อยอะคือกินน้อยมาก แต่ผลสรุปนะคะ น้ำหนักเราเนี่ยกลับไม่ลง ไม่ลงแล้วก็เผลอๆเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ นั่นคืออะไรคะ ระบบการเผาผลาญคุณมันเริ่มทำงานช้าลง ทำงานน้อยลง ซึ่งเจ้าตัวถั่วเหลืองเนี่ยค่ะ มันจะไปซ่อมแซมเซลล์นะคะ ทำให้ระบบการเผาผลาญเราเนี่ยมันดีขึ้น พอระบบการเผาผลาญเรามันดีขึ้นเป็นไงคะ เราก็นอนหลับดีขึ้น พักผ่อนดีขึ้น เราก็จะผอมเรียวลงเยอะมากๆเลยนะคะ คือสูตรน้องเอ๋เนี่ยเอาจริงๆแล้วก็คือนั่งอยู่เฉยๆก็ผอมได้ค่ะคุณ การออกกำลังกายก็ไม่ได้ช่วยให้เราลดน้ำหนักนะคะ เป็นแค่ทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงขึ้น แล้วก็เร่งกระบวนการการเผาผลาญนั่นเอง ซึ่งตรงนี้แหละมันก็จะตอบโจทย์นะคะ ตอบโจทย์มากสำหรับคนรักสุขภาพนะคะ ถั่วเหลืองและถั่วลันเตาของเราเป็นเกรดพรีเมียมคัดพิเศษนะคะ ซึ่งถั่วลันเตาเนี่ยบอกเลยนะคะ ว่าปกติเราเหมือนที่เราคุยกันเมื่อวานเนาะ เมื่อวานเราก็คุยกัน เออ ถั่วลันเตาผัดกุ้ง ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้คุณเกสรเรากินถั่วลันเตาผัดกุ้งอยู่หรือเปล่า แต่วันนี้ค่ะ ก็อย่างที่บอก ถั่วลันเตามาจากที่ไหน ปลูกที่ไหน เออ แล้วมีการล้างสารพิษสารเคมีตกค้างหรือเปล่า ใช้ปุ๋ยใช้ยาฆ่าแมลง โอ้โห ถามขนาดนั้นแม่ค้าก็เอาอีโต้ค่ะ ฟันหัวเอาใช่ไหม คือแบบว่า อืม เธอไม่ต้องกินหรอก ถ้าจะถามขนาดนั้นน่ะ ซึ่งบางทีการ healthy ของเรามันก็อาจจะแบบว่า เออ ดัชริกนิดนึง <laughs> คือมันก็แบบมันมันเลือกไม่ได้เนาะ มันเลือกไม่ได้ใช่ไหมคะ เออ เราจะไปถามไปพูดกับแม่ค้างั้นนะ เขาก็จะแบบว่าไม่ต้องกินนะ เออ มันก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ ก็จะกลายเป็นว่าเราเรื่องมาก แต่จริงๆเราแค่แบบ เฮ้ย เราเป็นคนรักสุขภาพ เราอยากดูแลสุขภาพ มันก็ มันก็แค่นั้นเองใช่ไหม แต่ว่ามันก็ไม่ตอบโจทย์ไง อ่ะ แล้วเรามาผัดอีก ใส่น้ำมัน ใส่กระเทียมเจียว ใส่เกลือ ใส่อะไร ใส่รสดี ใส่ผงชูรส ใส่น้ำปลา อื้อหือ แซ่บนะคะ เท่านั้นยังไม่พอ ถั่วลันเตามันบางทีมันผัด มันผัดกินเองไม่ได้นะ มันต้องใส่อะไรด้วย มันต้องใส่หมูสามชั้นนะ มันต้องใส่เนื้อสัตว์ มันต้องใส่ คือพูดแล้วหิว แต่ตัวนี้ค่ะไม่ใช่ น้องเป็นถั่วลันเตาอย่างเดียว แล้วเราสกัดออกมา การที่เราสกัดออกมาเนี่ย มันจะได้โปรตีนเยอะกว่าการที่เราทำอาหารกินเอง ถามว่าทำอาหารกินเองได้ไหมได้ แต่คุณอาจจะต้องผัดมันเลยเช้ากลางวันเย็น คือกินสมมติคุณอยากกินถั่วลันเตาอ่ะ แล้วคุณอยากได้โปรตีนเท่ากับการกินถั่วลันเตาเนี้ยหนึ่งช้อน สมมติว่าคุณระหว่างที่คุณทานไอโซพอดหนึ่งช้อนนะ กับคุณอยากได้ถั่วลันเตาที่มันมีสารสารที่อยู่ในถั่วลันเตาเนี่ย เท่ากับการกินไอโซพอดนะคะ คืออาหารเสริมเนี่ยเขาสกัดเอาสารอาหารออกมาแล้วนะคะ เหมือนตีต่างว่าเรากินสมมุติว่าเรากินถั่วลันเตาหนึ่งจานเนี่ย เราได้โปรตีนจากอันเนี้ยแค่ครึ่งช้อน เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องผัดถั่วลันเตาถึงสามจานนะคะ กินมันเลยค่ะเช้ากลางวันเย็น โอ้โหผัดถั่วลันเตาหน้าเป็นถั่วลันเตาไปหมดเลย แต่เรากินโปรตีนจากตัวไอโซพอดเนี่ยแค่หนึ่งช้อนเราได้เทียบเท่ากับการกินถั่วลันเตาสามจานแล้วอ่ะ คุณว่าชีวิตมันง่ายขึ้นไหม มันง่ายขึ้นเนี่ยค่ะ ไม่ได้บอกว่าอาหารไม่ดีนะ อาหารเนี่ยดี แต่ว่าเราต้องกินเยอะไง เราต้องเคี้ยวอีก เราต้องย่อยกระบวนการร่างกายของเราบางทีมันดูดซึมไม่พออีกนะคะ สมมติว่าเรากินผัดถั่วลันเตาเข้าไปเนี่ย แต่ร่างกายเรามันไม่ย่อยอีก เป็นไง ท้องอืดอีก เอาท้องเฟ้อถ่ายไม่ออก โอ้โห คือไปกันใหญ่นะคะ แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าคุณแพ้ผักผลไม้ชนิดไหนนะคะ เหมือนน้องเอ๋เนี่ยลองสังเกตตัวเองนะ อ่ะ เอาง่ายๆเลย หลายคนก็บอกว่าโอ้ กินโปรตีนจากไข่ใช่ไหม เออ กินโปรตีนจากไข่นะคะ ซึ่งตัวเนี้ยถามว่ามันเทียบเท่ากับการกินโปรตีนจากไข่ไหม ก็คือกินไข่ฟองครึ่ง เท่ากับไอโซพอดหนึ่งช้อน อ่ะ นะคะ ไข่หนึ่งฟองครึ่งนะ ไข่หนึ่งฟองครึ่ง สมมุติว่าเรากินไอโซพอดสองช้อน ไอโซพอดสองช้อนเนี่ย เท่ากับการกินไข่กี่ฟองคะ ประมาณสามฟอง อ่ะ ก็ได้โปรตีนประมาณเจ็ดกรัม แปดกรัม พอๆกันนะคะ บวกลบนิดหน่อยแล้วกันเนาะ ก็คือ อ่ะ ไอโซพอดสองช้อนเนี่ยได้โปรตีนสิบหกกรัมนะคะ วันนี้เราคิดคำนวณให้ดูเลยนะ เอาแบบง่ายๆนะคะ คือหลายคนก็จะแบบว่าเริ่มสงสัยเหมือนกันว่า อ๋อ เรากินไม่พอ เรากินไม่พอคืออะไร เมื่อเช้าน้องเอ๋มีแอบเกริ่นๆไปนิดนึงนะคะ สวัสดีคุณกุ๊กกิ๊กอมราด้วยนะคะ สวัสดีขอบคุณสำหรับหัวใจนะคะ ขอบคุณพี่มวลด้วย ส่งหัวใจมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ดวง น่ารักมากเลย อ่ะ คือสรุปแล้วนะคะ เรากินโปรตีนไอโซพอดสองช้อน ได้โปรตีนสิบหกกรัม เราก็กินไข่นะคะ สามฟอง ได้โปรตีนพอๆกันเหมือนกันประมาณ เอ่อ ไข่หนึ่งฟองโปรตีนหก หกกรัมเนาะ ก็หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด หก สี่ อ่ะ ยี่สิบสี่ ประมาณ ประมาณสามฟอง โอเค สามฟองนะคะ แต่ว่าไข่เนี่ยถ้าจะกินแบบดีมากๆเลยนะ โค้ชเอ๋นะคะ น่า <laughs> ให้ให้เข้าไปห้องได้เลยนะคะ ท่านก็จะแบบเขียนไว้อยู่แหละบอกไว้นะคะ ก็คือเรากินแค่ไข่ขาว เอาไข่แดงทิ้ง แหมแล้วเราเป็นคนแบบอืออะไรอร่อยที่สุด ไข่อะไรอร่อยที่สุด ไข่แดงหรือไข่ขาว แน่นอนค่ะ ไข่แดง เออ เราเป็นคนที่แบบไม่ทิ้ง น้องเอ๋ก็คือกินเข้าไป <laughs> นะคะ ก็กินไข่แดงด้วยไข่ขาวด้วยทีนี้ ไข่ที่มีโปรตีนจริงๆก็คือไข่ขาวใช่ไหม ไข่แดงเนี่ยในหนึ่งเม็ดนะหนึ่ง หนึ่งลูกกลมๆแบบนี้นะคะ มีคอเลสเตอรอล คอเลสเตอรอลสำหรับคนที่เป็นโรคหัวใจ ไตรกลีเซอไรด์ คอเลสเตอรอล ความดัน ไข่แดงหนึ่ง หนึ่งลูกกลมๆเนี่ยนะคะ มีคอเลสเตอรอลถึงสามร้อย สามร้อยแคลอรี่อ่ะเขาเขาไม่ไม่เป็นไม่ได้เป็นหน่วยแคลอรี่สามร้อยอะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs> เฮ้ย คือเออสามร้อยคือเราก็ตกใจฮะมีหน่วยสามร้อยเลย คือโปรตีนอะสิบหกกรัม ใช่ แต่คอเลสเตอรอลสามร้อยนะคะ เราก็แบบฮะ คือแบบ โอ้นะเนี่ยเลยทำให้เราอ้วนขึ้นนะคะ ก็คือได้โปรตีนด้วย แล้วก็ได้คอเลสเตอรอลด้วยนะคะ บางคนร่างกายขับคอเลสเตอรอลไม่ดี แล้วน้องเอ๋ก็สังเกตตัวเองนะ ก็เคยมีคอร์สหนึ่งเขาก็บอกกินไข่กินไข่อะเราก็ลองดูเลยนะคะ เช้าสามกลางวันสามเย็นสามน้องเอ๋กินไข่วันหนึ่งอะสิบฟอง หนึ่งแผงอะกินสามวัน หนึ่งแผงกินสามวันคุณเชื่อไหมคอเลสเตอรอลขึ้น แล้วคอเลสเตอรอลเนี่ยมันจะขึ้นตรงไหนรู้ไหมมันขึ้นตรงตา ให้คุณสังเกตดูนะคะ เราจะเป็นคนหนึ่งที่คอเลสเตอรอลขึ้นเลยเนี่ยตรงตา มันจะขึ้นเป็นไขมันเป็นจุดเป็นตุ่มเป็นหนองสิวผุดขึ้นมาเลยนะคะน้องเอ๋คือจะขึ้นแบบนี้เลยนะอ่ะเพราะฉะนั้นตัวนี้ <laughs> ก็ไม่มีคอเลสเตอรอลไงคุณอ่ะที่ที่เปรียบเทียบให้ฟังนะคะ ที่เปรียบเทียบให้ดูกันเนี่ยคืออะไร เพราะว่าเฮ้ยอาหารเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราแพ้อะไรพอน้องเอ๋หยุดกินไข่ช่วงนี้ไม่ได้กินเลยนะคะ แบบว่าโปรตีนที่มาส่วนมากเนี่ยก็เป็นผักเป็นผลไม้แล้วก็มาจากอกไก่เนื้อสัตว์อะไรพวกนี้เลยนะคะ ก็เราไม่ได้กินไข่เลยช่วงนี้ <laughs> ก็รู้สึกว่าเออคอเลสเตอรอลมันไม่ขึ้นเลยนะคะ ปกติมันก็จะมีนะคะ มีสิวหัวหนองแบบผุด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 คือเป็นเม็ดอะถ้ากินไข่ขึ้นมานี่คือใช่เลย ก็เลยรู้สึกว่าอืมคือแต่ละคนนะมันจะมีตัวที่แบบว่าร่างกายอะไม่ต้องการนะ ซึ่งไอโซพอตตัวนี้ดีมากเลย เพราะน้องไม่มีอะไรคะ น้องไม่มีคอเลสเตอรอล น้องไม่มีไขมันทรานส์ แล้วเขาสกัดมาให้เราเรียบร้อยแล้ว การที่เขาสกัดมาให้เรานั่นก็คือเขาเอาสิ่งที่ร่างกายของเราเนี่ยไม่ต้องการอะออกหมดเลยคุณ เหลือแค่อะไรคะ โปรตีนแบบ pure แบบ lean หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นโปรตีนแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้ my god ดิฉันก็ตกใจว่าเฮ้ย ซูเรียนทำมาได้ขนาดนี้เลยเหรอ คือเอาสิ่งที่เราไม่ต้องการออก เอาไขมันออก เอาคอเลสเตอรอลออก เอาน้ำตาลออกนะคะ เอากลูเตนออก เอาแลคโตสออก อ่ะ บางคนบอกว่ากินโปรตีนจากนมใช่ไหม กินโปรตีนจากยีสต์จากชีส อ้าว บางคนแพ้ยีสต์แพ้ชีสแพ้นม นมวัว เออ เราก็ไม่รู้อีก อันนี้ไม่ใช่นมวัวนะคะ อันนี้ไม่ใช่ เอ่อ เวย์โปรตีนด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นพืชโปรตีนนะคะ เป็นแบบสมมุติว่าคนที่ <laughs> เขารู้สึกว่าการกินเนื้อสัตว์เนี่ยมันเป็นทางออกที่ค่อนข้างยาก เพราะว่าบางคนเนี่ยกระเพาะมีอาการ ย่อยเนื้อสัตว์ได้ไม่ดีด้วยนะอ่ะบางคนคุณสังเกตดูนะบางคนเนี่ยไปกินเนื้อหมูไปกินเนื้อไก่ไปกินเนื้อวัวแล้วท้องอืดเป็นเคยเป็นไหมคะเช่นเราไปกินบุฟเฟ่นั่นแหละค่ะเขาเรียกว่ากระเพาะเนี่ยย่อยเนื้อสัตว์ไม่ดีบางคนก็ไม่เหมาะกับโปรตีนเนื้อสัตว์นะ แต่ละคนจะมีแบบจุดที่มันไม่เหมาะอะแต่ละคนซึ่งถ้าคุณไม่ได้ไปตรวจจริงๆนะคะเขาเรียกว่าเหมือนเป็น quick test นะนะคือถ้าเราไม่ได้ไปตรวจจริงๆว่าเราแพ้อะไรเนี่ยเราจะไม่รู้เลยอย่างตัวน้องเอ๋เนี่ยก็มีหลายตัวนะคะที่กินไม่ได้แล้วก็แพ้กินแล้วก็บวมนะคะก็มีเราก็ลองสังเกตตัวเองด้วยนะคะแต่ว่าตัวนี้ค่ะโอ้โหบอกเลยน้องเอ๋เนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ขี้แพ้มากเพราะเป็นคนที่เป็นโรคอะไรคะ <laughs> เป็นโรคภูมิแพ้นะคะเป็นโรคภูมิแพ้แต่ตัวนี้ค่ะตอบโจทย์มากคือนอกเหนือจากโรคอ้วนเนาะบางคนก็คือแพ้อาหารไงแพ้ผักแพ้ผลไม้แพ้เนื้อสัตว์แพ้นมวัวแพ้กลูเตนแพ้แลคโตสไม่มีค่ะตัวนี้นะ ไม่มีเลยแล้วเหมาะสำหรับทุกคนเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยเหมาะสำหรับสุภาพบุรุษสุภาพสตรีเหมาะสำหรับลูกเล็กเด็กแดงคือบางทีอ่ะเราอยากจะให้เด็กๆกินนมใช่ไหมคะอยากให้กินนมพืชอยากให้กินนมถั่วเหลืองอ่ะตัวนี้จริงๆก็กินได้นะไม่ได้อันตรายใดๆทั้งสิ้นเราก็อาจจะลดปริมาณลงเหลือแค่ครึ่งช้อนหนึ่งช้อนอย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้าเกิดเราเป็นผู้ใหญ่แล้วเราออกกำลังกายนะอย่างตัวน้องเองช่วงนี้เนาะก็จะต้องใช้โปรตีนค่อนข้างเยอะเพราะถ้าเกิดเรากินโปรตีนไม่ถึงเราก็มีสิทธิ์เป็นโรคอ้วนได้นะคือร่างกายมันก็จะไปดึงกล้ามเนื้อ ไปดึงมวลกระดูกนะคะทำให้เราเกิดอาการป่วยได้นะคะทำให้เราเกิดอาการป่วยได้เนี่ยนะเออเยี่ยมเลยครับ สุดยอดมากจริงนะคะคือบางครั้งบางทีเราแบบเอ้ยเราจะไปทำอาหารกินเองเราจะไปซื้อผักผลไม้เราจะไปซื้อเนื้อสัตว์เราจะไปซื้อไข่เราจะไปซื้อนมเราไปซื้อยีสต์ซื้อชีส <laughs> ฟื้นดื่มเพื่อสุขภาพต้องดื่มเลยค่ะจริงๆแล้วเนี่ยช่วงแรกจะยังไม่ค่อยชินเพราะอะไรอ่ะอันนี้ก็ต้องบอกนะเดี๋ยวหลายคนก็จะตกใจเหมือนกันนะคะเป็นเรื่องปกติเพราะว่าต้องบอกอย่างนี้ค่ะตัวนี้เป็นตัวที่แบบ healthy มากคือ health สุดๆเลยอ่ะคือมันเป็นสายที่แบบว่าสาย clean จริงๆนะคะเพราะว่าไม่มีน้ำตาลความหวานเนี่ยเราสกัดออกเป็นศูนย์เลยนะคุณ ความหวานเนี่ยเราสกัดออกเป็นศูนย์เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคนที่ไม่เคยดูแลสุขภาพไม่เคยรักสุขภาพนะคะน้องเอ๋อยากขอร้องนะคะขอร้องด้วยชีวิตเลยว่ารับประทานเถอะค่ะดื่มเถอะค่ะกินเถอะค่ะเพราะว่ามันตอบโจทย์จริงๆนะคะสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานความดันไขมันเกาต์ไตรกลีเซอไรด์หัวใจนะคะเหมาะมากคนที่เป็นโรคอ้วนเหมาะมากน้ำหนักเกินเหมาะมากลงพุงเหมาะมากท้วมก็เหมาะเหมือนกันนะคะตัวน้องเอ๋ก็จัดอยู่ในว่าอวบอวบอวบเบาๆ ก็ยังคงต้องกินนะคะ ยังคงต้องกิน เพราะว่าเธอเราก็ดูแลสุขภาพด้วย กินอาหารปกติที่อร่อยนะคะ กินของทอดกินของมัน แล้วก็ต้องมากินอาหารที่ล้าง ล้าง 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 ล้างนะคะ ล้างขยะ ล้างของทอด ล้างของมัน ก็คือแบบเคลียร์มันออกไปให้หมดเลยคุณ ตัวนี้ก็จะตอบโจทย์นะคะ เราไม่ต้องไปทำอาหารอะไรที่มันยุ่งยาก แล้วเราก็ไม่ต้องไปดูด้วยว่าเราแพ้อะไร ไม่แพ้อะไร เพราะตัวนี้ไม่มีอาการแน่นอนนะคะ นอกเหนือจากว่าคนที่แพ้ถั่วเหลือง แพ้ถั่วลันเตา อ่ะ อันนี้กินไม่ได้นะ หลายคนบอกว่า อุ้ยน้องเอ๋ พี่แพ้ถั่วเหลือง โอเค กินไม่ได้ อาการแพ้กินปุ๊บคัน หายใจไม่ออก แน่นหน้าอก ผดผื่นขึ้น อ่ะ ถ้าเกิดกรณีอย่างนี้กินไม่ได้นะคะ ผู้ป่วยเป็นโรคไต ผู้ป่วยเป็นโรคมะเร็ง ระยะ ระยะแทบจะสุดท้าย อันนี้กินไม่ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ฝากเตือนไว้ เพราะน้องมีโปรตีนสูงมาก คือโปรตีนแบบสูงสุดๆนะคะ จมเรียมซัวด้วยนะคะ สวัสดีทักทายค่ะ สวัสดีทักทายทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการแวะเวียนเข้ามานะคะ ฝากอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดเลิฟ กดว้าว กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ โอ้โห คือแบบรัวกันเลยทีเดียวเชียว อ้าว วันนี้นะคะ บอกเลยว่าตัวไอโซพอของเรานะคะ ตอบโจทย์แน่นอนนะคะ เพราะว่าก็ใช้ในเรื่องของการดูแลสุขภาพบำรุงร่างกายนะคะ วันนี้เรามารักสุขภาพกันดีกว่านะคะ หลายคนที่ผ่านมาในช่วง work work at home นะ คืออยู่ในช่วงวิกฤตมาก คือวิกฤตคืออะไร กินตามใจปาก ไม่ดูแลสุขภาพ ไม่ใส่ใจร่างกาย ก่อนจะเป็นโควิด จะเป็นโรคอ้วนก่อนนะจ๊ะที่รัก หลายคน <laughs> เป็นเหมือนน้องเอไหมคะ ก่อนจะเป็นโควิดจะเป็นโรคอ้วนก่อนนะคะ นี่ก็เป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างแบบไม่ไหวแล้ว วันนี้เรามาดูแลสุขภาพกันนะ ก็ฝากน้องไว้สำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ บอกเลยว่ารับประทานดื่มง่ายมากเลยนะคะ คุณจะเช็คกับน้ำเย็นก็ได้ จะเช็คกับน้ำอุ่นก็ได้ เช็คกับน้ำธรรมดาก็ได้ จริงๆแล้วมันก็สามารถรับประทานได้หมด แต่ว่าถ้าเกิดคุณอยากเร่ง อยากเร่ง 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 <laughs> กระบวนการการเผาผลาญนะคะ ให้ร่างกายของเรามันเกิดการเผาผลาญเยอะขึ้นดีขึ้นนะคะ น้องเอ๋ก็แนะนำตัวนี้ชงกับน้ำอุ่นนะคะ ชงกับน้ำอุ่นทานก่อนออกกำลังกายนะคะ เพราะว่าหรือหลังออกกำลังกายก็ได้ ทานช่วงที่เราขยับตัว อย่าทานตอนที่เรานั่งอยู่กับที่ นั่งอยู่เฉยๆ ก่อนจะนอน อันนี้ย้ำเลยนะคะ หลายคนบอกว่ากินโปรตีนจากถั่วเหลืองผสมถั่วลันเตาแล้วรู้สึกว่าน้ำหนักมันขึ้น ใช่ค่ะ เพราะคุณกินผิดช่วงผิดเวลาผิดวิธีนะคะ แชร์แล้วจ้า โอ้ยจมเรียมซัวออกุลออกุลขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับการแชร์มาก น่ารักมากเลยอะคือเมื่อเรากินโปรตีนเนี่ยร่างกายเราจะต้องมีการขยับเขยื้อนนะคะ ขยับเขยื้อนเออถ้าเกิดสมมติเรากินโปรตีนแล้วร่างกายเราไม่ขยับนั่งอยู่กับที่เลยแล้วก็กินโปรตีนนะคะ บอกเลยว่ามันก็อาจจะดูมีน้ำมีนวลอวบอิ่มชุ่มชื่นอรุ่มอร่ำนะคะ คือก็ต้องระวังด้วยอ่าอันนี้นะคะก็ฝากไว้นะสำหรับใครที่กินโปรตีนนะคะ ก็ต้องมีการขยับตัวอาจจะไม่ได้ออกกำลังกาย แต่อาจจะแบบออกไปเดินออกไปซื้อกับข้าวออกไปจ่ายตลาดออกไปช้อปปิ้งอ่ะก็กินโปรตีน คือกินช่วงที่เราเดินนะคุณอืมจะเป็นช่วงที่ดีมาก ก่อนออกจากบ้านละกันเอาว่าอย่างนั้นนะคะสำหรับคนที่ไม่ได้ออกกำลังกายนะสำหรับคนที่ออกกำลังกายก็ไม่มีปัญหาจะกินก่อนจะกินหลังร่างกายมันก็เกิดการ burning เกิดการเผาผลาญอยู่แล้วเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเหมาะแล้วก็ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ทุกท่านนะ อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะวันนี้มีคนที่เข้ามาแบบว่าดูแลสุขภาพกันตลอดตลอดนะคะแล้ววันนี้เราก็มีพรีเซนเตอร์เยอะแยะมากมายนะคะวันนี้ใครที่ดูคลิปน้องเอ๋อยู่แล้วอยากจะเป็นพรีเซนเตอร์อยากจะหุ่นสวยนะคะสุขภาพดีนะคะไปด้วยกันกับพวกเรานะคะวันนี้ก็สามารถที่จะติดตามแล้วก็ทักแชท inbox นะคะสั่งซื้อสินค้าจากตัวแทนนักธุรกิจซูเรียนที่แชร์คลิปนี้ทั่วประเทศไทยได้เลยนะคะสำหรับนี้น้องเอกก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกลับมาพบกันนะคะอย่าลืมนะคะไปดื่มไปกินนะคะสินค้าโปรตีนไอโซพอตของเราด้วยสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายแล้วพบกันนะคะอย่าลืมน้องด้วยนะคะใครที่สนใจก็รีบ inbox ทักแชทได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายแล้วเจอกันนะเดี๋ยวเจอกันค่ะบ๊ายบายค่ะ